ครับไหว้ ไหว้ศาลพระภูมิครับ ไหว้พระภูมิเจ้าที่ โอฬารครับ
เอาเลยนี่ไว้ก่อนเลย
ไปเลยพร้อมเลย
รถออกซ้าย
สีทองก็มีนะ
สามตัวพี่
สามตัวเลยใช่ไหม
ได้
สงสัยไม่เหลืออะไรพวกนั้น
ครบแล้วครับ
เหลือตัวหนึ่งมั้งตัวเล็กอ่ะเห็นไหว้ตะทองอ่ะ
ครบแล้วครับ
อืม เหลือสองตัว ถึงหมดแล้ว
อ่ะ ลุย น้าไปเด็
กลางเลย
อ่านนะโมสามจบพร้อมกัน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าวขอใครขอมันนะ บอกใครบอกมันเอานะ เอ้าปีนี้ติดธุระเยอะแยะมากมายไหว้ช้าไปหน่อยแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ
อันใช่อันไข่อัน
เออ รู้เรื่อง
เอา
ใช่ไหมพี่สม สาธุสาธุ มา
ห้าดอก
รู้ห้าดอก รู้เรื่อง
แล้วก็ปักนี่
รู้เรื่อง สามสี่ห้า
อ่ากินอิ่มนี่กันเด้อ
อ่าทีนี้กันอิ่มอิ่มเด้อ ลูกหลานมีโชคมีลาภ อ๋อร่ำรวยร่ำรวยลอยมาลอยปลา อะไรที่ดีก็ลอยมาลอยมา นี่มีไก่ด้วยไหม ข้าว ข้าว ลงบนลอย หมากคูพร้อมน้ำลา สาธุ ในบ้านต่อในบ้านต่อ ว่า เป็นกระดาษทูบทูบอยู่ข้างบนเต็มหมดเลย
จุดนี้
อืมจุดขายจุดมันเลย บ้านพ่อกับแม่มัน
ได้อ๋อจุดนี้จุดนี้
ไหว้พ่อกับแม่และตากับยาย ระหว่างนี้ เอา มาแยกกันไปไหว้ หวังไม่เอื้องลานเยตีและญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ก็ กินข้าวกินปลากันนะ ปีนี้ไหว้ช้าหน่อยติดธุระมากมายไม่ว่ากันนะ รักและคิดถึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือให้ถูกหวยมานะ ถ้าไม่ถูกหวยก็อย่าให้ลูกหลานได้ เจ็บได้จน อะไร ปากอะไร ปีนขึ้นมายังไงเนี่ย
ปักมากเลยนะ
เออเอาไหว้ภาษาคุอยู่ข้างนอกนะหลวงพ่อ อย่าถ่ายคู่
ปักแล้วมีที่ปัก
ให้กันปัก
อืม